สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้กับช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่องนำคลิปพระเครื่องนะครับ วิธีการพิจารณาพระแท้ รายละเอียดการสังเกตพระสมเด็จที่แท้ทันยุคนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ พระสมเด็จนะครับ แต่ว่าวันนี้เรานำเอาพระกุนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ อันนี้เรียกว่าพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้าย เนี่ยนะครับ อันนี้คือธรรมชาตินะครับสำหรับผู้ที่ ติดตามรับชมทางช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ทางเราก็มีการนำพระกุบางขุนพรหม ให้เพื่อนๆได้ชมกันหลายพิมพ์หลายองค์แล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งกับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนี่ย เวลาที่เราพิจารณานะครับผมเราจะดูที่ พุทธศิลป์นะฮะก็เลย ดูกันที่พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับ ลักษณะดูนะครับวงแขน วงแขนทอด เป็นลักษณะวงกลม กว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ซุ้มนะครับ เส้นซุ้มคมแล้วก็เรียวเล็ก นะครับ เนื้อหานะครับผมพระลงกุนะครับต้องมีธรรมชาติมี คราบกุบ้างนะครับ จะ ขึ้น หนาบ้าง บางบ้างอันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ พระมีความ เขาเรียกว่าแห้งเหี่ยวนะครับ นี่นะครับก็คือเป็น ลักษณะเบื้องต้นของ พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้าย นะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามา พิจารณารายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อกันนะฮะเวลาที่เราจะดูพระสมเด็จนะครับจะดูว่า สมเด็จแท้นะครับหรือเป็นพระโรงงานนะครับ เราก็มาดูที่พุทธศิลป์พิมพ์ทรง ดูเนื้อนะครับเนื้อพระ แล้วก็ มวลสารที่อยู่ในองค์พระ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ นะครับ สำหรับพระองค์นี้เนี่ยมีคราบ หินปูนนะครับหรือว่าคราบแคลไซต์ขึ้นให้ได้เราให้เราได้เนี่ยสังเกตนะครับให้เราได้ดู เยอะแยะเลยนะครับในองค์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือ ธรรมชาติของเนื้อ พระนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะครับผม สูตรการสร้างนี้คือ สูตรมวลสารเดียวกันกับทาง สมเด็จวัดระฆังนะครับ มวลสารในการจัดสร้างเนี่ย เดียวกันนะครับ แต่ว่ามีการ ลักษณะเขาเรียกว่าแกะพิมพ์ ปีกย่อยลงไปอีก นะฮะ โดยที่พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนี่ย จะพบเฉพาะ ในกุบางขุนพรหมนะครับ จะพบเฉพาะ บางขุนพรหมนะครับก็เลยเรียกว่า สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ คือลักษณะเนี่ยมีการ งอกของ อ่าชั้นปูนนะครับผมปกคลุม ผิวพระอีกหนึ่งชั้น นะฮะ ทำให้เราสามารถสังเกตถึง เนี่ยนะครับความ แท้ ถึงยุค ของเนื้อเนี่ยนะครับเราจะเห็นคราบ ผุบางๆนะครับ เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าพระองค์นี้จะถูก ล้างมานะครับ แต่ก็ยังเห็นนะครับ ยังสังเกตเห็น ความเก่า ความ แท้ถึงยุคเนี่ยนะครับ การงอกตัวของ เนื้อปูน เนี่ยนะครับ เป็น เนื้อเป็นพัฒนาการ เป็นวิวัฒนาการของ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อ ผ่านอายุ ชั่วระยะหนึ่งนะครับก็จะ พัฒนาเป็นแคลไซต์ เนี่ยนะครับ ปกคลุม อยู่บนเนื้อพระ นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือเนื้อ พระ นี่ครับ ธรรมชาติเดิมๆนะครับผม ก็มีการล้างมาบ้างตามปกติของ พระกุบางขุนพรหมนะครับส่วนใหญ่ที่เราพบเจอกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นพระที่ ล้างมานะครับผม ก็จะมีร่องรอย การถูกล้างนะครับ แต่ว่าธรรมชาติในองค์พระเนี่ย ก็ยังปรากฏให้เราเห็นนะครับ ส่วนคราบเนี่ยบริเวณที่ ฝังลึกเนี่ย นะครับก็จะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ นะครับ ผิวพระนะครับผม ผิวพระที่เปิดเนี่ย จะทำให้เราเห็นเนื้อมวลสารนะครับพวกเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ย เนี่ยนะครับ ผิวพระที่เปิดเนี่ย จะทำให้เราเห็นธรรมชาติของ เนื้อมวลสารนะครับมันจะเป็นเม็ดแดงเม็ดดำนะครับผม เม็ดขาวเทา นะฮะ เนี่ยนะครับ ภาพแคลไซต์นะฮะ ขึ้นอยู่ องค์นี้ต้องบอกแคลไซต์ขึ้นหนาจัดทั่วองค์พระนะครับ เนี่ยนะครับผม ส่วนเรื่องของพิมพ์ทรงนี่ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับกับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นพระที่ บรรจุกุนะครับ นะครับเราดู ธรรมชาติของ เนื้อ ปูนเปลือกหอยนะครับที่ มีวัฒนาการนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นหินปูน ปกคลุม ชั้นขององค์พระนะครับ นี่นะครับเป็นธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นบนองค์พระนะครับ นี่นะครับ บริเวณไหนที่เนื้อพระเนี่ยมีการเปิดนะฮะ ก็จะทำให้เราเห็นเม็ดมวลสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำนะครับ เม็ดแดงแต่ว่าไม่ได้ลอยเด่นนะครับ ก็จะฝังจมอยู่ในเนื้อพระนะครับ เนี่ยคราบนะครับผม คราบปกคลุมองค์พระนะครับ นะครับ เนื้อแท้ๆเนี่ยบริเวณพระพักตร์นะครับ ก็ถูกเนื้อปูนนะครับ งอกแล้วก็ปกคลุมเนื้อพระอีกชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีคราบลาดำนะครับ อยู่ตามซอกเนี่ยคราบลานะครับ อยู่ตามซอกขององค์พระเนี่ยนะครับ บ่งบอกถึงความธรรมชาติ แล้วก็ความมีอายุพระนะครับ ไม่ใช่พระใหม่ไม่ใช่พระโรงงานอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับเนี่ยทีนี้เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์หรือเป็นอีกหนึ่งลักษณะของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับนี่นะฮะเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ถ้าเราสังเกตเราก็จะมองเห็นนะครับ ดูไม่ยากนะครับสำหรับพระสมเด็จ จะมากจะน้อยก็ต้องเห็นนะครับสำคัญคือเนื้อมวลสารนะครับ แล้วก็นี่นะครับเห็นไหมฮะเริ่มงอกเป็นแคลไซต์จุดเล็กๆนะครับ นี่แหละครับ คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนองค์พระที่เราต้องสังเกตให้เห็นนะครับ เพราะว่าพระทำจากเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อผ่านกาลเวลานะครับ ก็จะแปรสภาพวิวัฒนาการนะครับ ตามกระบวนการธรรมชาติออกมาเป็นเนื้อแคลไซต์นะครับเนี่ยนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ นี่คือผิวด้านขอบข้างองค์พระนะครับนี่นะครับ ก็จะปรากฏให้เห็นชั้นหินปูนที่เริ่มงอกขึ้นมาปกคลุมนะครับ ก็ต้องพูดให้เข้าใจว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยทำจากปูนเปลือกหอยนะครับ ก็ไม่แปลกที่เมื่อผ่านกาลเวลาเป็นนับร้อยร้อยปีเนี่ยปูนนี่ก็จะงอกออกมาเป็นชั้นหินปูน หรือเป็นแคลไซต์ปกคลุมผิวพระเดิมนะครับนี่นะครับ เนื้อธรรมชาติแคลไซต์หนาๆเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็พยายาม จดจำรายละเอียดของเนื้อ นะครับ ของเนื้อของการเปลี่ยนแปลง เอาไว้นะครับ จะได้ใช้ในการเล่นหาแล้วก็เก็บ สะสม พระสมเด็จนะครับ จะได้พบเจอกับพระสมเด็จที่ แท้จริงๆนะครับ ไม่ใช่พระที่ทำจาก โรงงานนะครับผม นี่นะครับ อ่า สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อพระพุทธศิลป์พิมพ์ทรง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไปกด แจ้งเตือนตรงกระดิ่งนะครับ เอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่อง นำคลิปนะครับ แนวทางการพิจารณาพระแท้ นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ ที่สามารถต่อยอดให้ท่านเนี่ย ไป ค้นหาพระแท้นะครับ ค้นหาพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะที่แท้ทันยุค เอามาไว้ บูชารัตนาติดตัวเป็นสิริมงคลแก่ท่านได้ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของ หลายๆคนนะครับ และพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่มีราคา ที่เขาเรียกว่าเบากว่านะครับ ราคาไม่หนักเท่ากับพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่ง เพื่อนๆก็สามารถอาราธนาบูชาติดตัวไว้ได้นะครับ ขอให้เป็นพระสมเด็จแท้ พุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะผู้ที่ อธิษฐานจิตปลุกเสกพระสมเด็จบางขุนพรหมก็คือท่านสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพระสมเด็จ นะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย องค์นี้นะครับ องค์เดิมนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ จากที่ เมื่อ เราดูนะครับ ธรรมชาติ นี่นะครับ อันนี้คือธรรมชาติความเก่าเรื่องเก่านี่เก่าแน่นอนละ นะครับ เราเห็นแล้วว่าพระองค์นี้เนี่ย เก่าแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะ พิจารณาจากนี่นะครับ จากกล้องขยายเนี่ยเราจะเห็น เนื้อของพระเนี่ย เริ่มมีการ เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็คราบ ร่องรอยธรรมชาติที่ ทิ้งไว้บนองค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นรอย แตกรอยแยกนะครับ แล้วก็ การงอกตัวของเนื้อปูนนะครับ คราบแคลไซต์ นะฮะ คราบแคลไซต์ที่ขึ้น ปกคลุมองค์พระ เนี่ยนะครับ คราบแคลไซต์ที่เริ่มขึ้น ปกคลุมองค์พระนะครับ เนื้อปูนมีการ เปลี่ยนแปลงมีการ วิวัฒนาการนะครับ เห็นไหมฮะ ล้างไม่ออกนะครับนี่ อันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับก็ ชัดใน ระดับนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะ ดู ขอบด้านข้าง นะครับ นี่คือร่องรอย ธรรมชาติของ พระที่ บรรจุกุ นะครับ เนื้อพระเนี่ยพระจะไม่เรียบตึงนะครับ พระที่เป็นพระกุพระโบราณเนี่ย เนื้อเนี่ยไม่เรียบตึงแน่นอนนะครับเพราะว่าภายในกุเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ความชื้น ความร้อน อุณหภูมิเนี่ย การถูกน้ำเนี่ยนะครับผม ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยในการทำให้ ผิวพระนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะ ใกล้เคียงกันมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ต้องดูเหตุปัจจัยนะครับทั้ง การวางทับกันขององค์พระ อุณหภูมิแล้วก็ การถูก ขโมยขึ้นมาจากกุ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ ทำให้เนื้อพระ กุบางขุนพรหมเนี่ย มีความแตกต่างกันนะครับผม เนี่ยนะครับอันนี้คือ ด้านหลัง องค์พระ เนี่ยนะครับ นี่คือผิวพรรณ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ที่ส่องละเอียดให้ทุกท่านได้เห็นนะครับผม เนี่ยนะครับ หลังนี่ลักษณะ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับพอเมื่อลง ไปในกล้องนะฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อผ้านี่ไม่เรียบตึงนะครับ แล้วก็ มีร่องรอยการ เปลี่ยนแปลงนะครับธรรมชาติ ส่องยังไงก็เห็นเนื้อมวลสารนะครับไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนนะครับ ก็ยังเห็นนะครับเม็ดแดงนะฮะ เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ย คราบ ลาดำ นะครับเนี่ยฮะ ดูบริเวณนี้นะครับเนี่ย ผมจะส่องให้ดูเนื้อมวลสารนะครับ เนี่ยฮะ เห็นเม็ดแดงไหมครับ เนี่ยนะครับเม็ดแดง คราบลาดำนะครับ เม็ดดำนะครับพอพระ สึกก่อน ทำให้ เนื้อมวลสารนะครับที่ ท่านสมเด็จ พุทธาจารย์โตใส่ไว้เนี่ย เริ่มโผล่มาให้เห็นนะครับ นี่นะครับ พระองค์นี้บรรจุกุนะครับ ก็ไม่แปลกที่สภาพพระเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงทั้งจากการที่ถูกทับถมกันนะครับ แล้วก็ทั้งจากการล้างของคนในยุคนั้นนะครับ มีการล้างพระทำความสะอาด แต่เมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ย แน่นอนครับ ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งความร้อนความชื้นนะครับ สภาพการเก็บรักษาพระที่แตกต่างกันนะครับ ทำให้ ผิวพระ มีวิวัฒนาการแต่ละจุด ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ บางจุดก็อาจจะ มองเห็นคราบ แคลไซต์ขึ้นชัดเจนนะครับ บางจุดก็เห็นการงอกของ หินปูน นะครับ ปกคลุมองค์พระ บางจุดก็จะเห็นร่องรอย คราบลาดำ ที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อผ้านะครับผม เนี่ย บางจุดก็จะเห็นเนื้อมวลสารเม็ดแดงนะครับผมเม็ดดำ นี่นะครับร่องรอย ธรรมชาตินี่นะฮะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าธรรมชาติบน พื้นผิวองค์พระนะครับ ของแบบนี้ถึงแม้ว่าจะ ปลอมก็ปลอมได้ยากลำบากนะครับ นี่นะครับ ส่องจุดไหนก็จะ มักจะพบเห็นเม็ดแดงนะครับ เนี่ยนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ย เวลาเราพิจารณาส่องจุดไหนเนี่ยจะเห็นเนื้อมวลสาร ของ พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับผม เนี่ยนะครับดูเนื้อ เนื้อลักษณะ นวลนวลเงาเงานะครับ แล้วก็ถึงแม้เนื้อพระจะไม่ได้แตกลายงานะครับผม แต่ พระก็มีลักษณะ การเปลี่ยนแปลงตาม ธรรมชาตินะครับทั้งคราบ แคลไซต์นะฮะ การงอกของเนื้อหินปูน นะครับ การงอกของเนื้อหินปูนเนี่ย ธรรมชาติของผิวพระอายุเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบปีนะครับผม เนี่ย ก็ย่อมปรากฏร่องรอยการ งอกของแคลไซต์ เนี่ยนะเล็กๆเนี่ย ให้เราได้เห็นนะครับ ก็จึงไม่แปลกที่พระองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระที่แท้แล้วก็ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับ เนี่ยฮะคราบปูบางขุนพรหมนะครับ คราบน้ำตาลนะครับเนี่ย เราสังเกตเห็นจะเห็นในพระ ตระกูลบางขุนพรหมที่ออกจากกุนะครับ เนี่ยคราบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับผม เนี่ย อันนี้คือ เขาเรียกว่าความสวยงามตามธรรมชาติขององค์พระนะครับ ผมพิจารณานะฮะ จดจำเนื้อพระจดจำ การเปลี่ยนแปลงที่ เกิดขึ้นบนผิวพระองค์นี้นะครับผม บางท่านที่ชำนาญแล้วเป็นแล้วนะครับ ก็ ดูไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อความบันเทิงนะฮะเนี่ยฮะเราเห็นเม็ดแดงบริเวณนี้ไหมครับ เม็ดแดงเนี่ย ทำมาจากเศษพระกำแพงนะครับ ที่สมเด็จท่านนำกลับมาด้วยเมื่อครั้งเยือนจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ก็เลยนำเศษพระที่แตกหัก ส่วนใหญ่จะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับผม เอามาบดทำเป็นมวลสารนะฮะ ทำให้พระเนี่ย มีความ เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ครอบคลุม ในทุกๆด้าน นะครับ นี่แหละคือธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้าย นะฮะ ส่วนตำหนิพระเนี่ยอย่าไปจดจำนะครับ เพราะว่าบล็อกแม่พิมพ์วัดระฆังเนี่ย ได้มีการ เขาเรียกว่า มอบให้กับทาง สมเด็จ สมเด็จได้มอบให้กับทาง ทางท่านเสมียนตาด้วงนะครับ ได้ นำไปใช้ กด ทำพระ เพื่อบรรจุกุบางขุนพรหม นะครับ ซึ่งการที่เราจะดูตำหนิของ พระที่เราไม่ทราบ จำนวนบล็อกแม่พิมพ์ที่ชัดเจนเนี่ยนะครับผม ว่าพระของเสมียนตาด้วงนะครับ ตั้งใจที่จะบรรจุกุเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อทำนุบำรุงศาสนานะครับ ทั้งหมดก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามพระธรรมขันธ์ยังไม่รวมพระที่สมเด็จท่านเอามาจากวัดระฆังนะครับ มาร่วมบรรจุกุ แล้วก็พระที่ พอพระที่มาจากวัดระฆังเนี่ยบรรจุลงไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระ สองคองนะครับ พระสมเด็จสองคอง ก็คือพิมพ์ส่ง เป็นวัดระฆังบล็อกวัดระฆังเลย พิมพ์วัดระฆังเลยนะครับ เนื้อหามวลสารวัดระฆังเลย แต่มีคราบกุอย่างบางขุนพรหมนะครับ เขาเรียกว่าพระฝากกุนะครับ ก็คราวที่สมเด็จท่านมาร่วมอธิษฐานจิต แล้วก็นำพระมาด้วย ร่วมบรรจุกุเพื่อทำบุญไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับ เพื่อนๆที่ต้องการนะครับ ปรารถนาที่จะครอบครองพระสมเด็จนะครับ หาวัดระฆังไม่ได้ ผมแนะนำให้ใช้พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พุทธคุณก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ มูลค่าก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงาม องค์ไหนจะมูลค่าสูงก็ขึ้นกับความสวยความสมบูรณ์ขององค์พระ นะครับ แต่แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า พระแท้แล้วก็ดูง่ายมาก นะครับดูจากคราบ หินปูนที่สะสมดูจาก คราบการเปลี่ยนแปลงดูจากพุทธศิลป์นะครับเนี่ย ธรรมชาติของเนื้อหินปูนเวลามีการงอกขึ้นมานะครับ เนี่ยนะลักษณะเหมือนจับกลุ่มนะครับ เรียกว่าเนื้อหนึกนะครับ เนี่ยนะครับธรรมชาติ ผิวปูนเนี่ยเริ่มแปรสภาพเป็นหินปูนนะครับ เริ่มงอกปกคลุมองค์พระเนี่ยนะฮะ แบบนี้เนี่ย นะครับเราก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นพระที่ แท้นะครับแท้ทันยุคแน่นอนเพราะว่ามีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวองค์พระแบบ ครบถ้วนนะครับแบบครบถ้วนจริงๆนะฮะนี่นะครับผม ก็ก่อนที่จะจากกันนะครับก็ขออาราธนา พุทธคุณของพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังตามหาพระสมเด็จ นะครับ ต้องการที่จะสะสมหรือว่าต้องการที่จะ นำมาใช้ อาราธนาติดตัวนะครับขอให้ท่าน ค้นหาจนเจออย่างน้อยๆสักองค์หนึ่งไว้ในครอบครองก็ยังดี นะครับ แล้วก็ ขออาราธนาให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน นะครับ และสำหรับวันนี้ ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ